สวัสดีค่ะ วันนี้ KIKKY Review นะคะ จะมารีวิว Nigao Leave on Aqua กันค่ะ ตัวนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับคนที่ทำสีผม แต่เดี๋ยวจะมาอธิบายสรรพคุณให้ฟังกันค่ะ ว่านอกจากจะใช้ในขั้นตอนการทำสีแล้วเนี่ย ยังสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมสำหรับป้องกันเส้นผมแห้งเสียจากความร้อนและการทำเคมี เพราะฉะนั้นสามารถที่จะใช้ในการกันความร้อนก่อนหนีบก่อนไดร์ก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ หลายสรรพคุณทีเดียวกันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะก็จะใช้สำหรับในเรื่องของการทำเคมี การทำเคมีเนี่ยนะคะ ก็เกี่ยวกับทั้งเรื่องของการยืดผม การทำสีผมหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สรรพคุณก็คือครอบจักรวาลมากจ้า เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ อุดมไปด้วย keratin amino acid ฟื้นฟูผมเสีย เพิ่มความแข็งแรงให้โครงสร้างเส้นผม แล้วก็ผสานโปรวิตามิน บี ห้า ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น พร้อมตรงเข้าซ่อมแซมเกล็ดผมที่เสียหาย แล้วก็ลดปัญหาผมกระด้างแตกปลาย ผมชี้ฟู หรือแม้กระทั่งเส้นผมพันกันก็ได้ด้วยค่ะ สำหรับตัวนี้นะที่เอ่อฮิตฮิตกันเลยนะคะ สำหรับคนทำสีอ่ะ เขาก็จะเอามาใช้รองพื้นก่อนการทำเคมีทำสีการดัดการยืดอะไรประมาณนี้ ก็คือแบบสมมติเราจะทำสีจะลงสีจะฟอกผมนะคะ เราก็ฉีดฉีดเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวรองพื้นไม่ให้ผมมันเสียก่อนที่เราจะเริ่มทำเคมีกับผมได้เลยค่ะ เป็นตัวที่ป้องกันทั้งความร้อนแล้วก็ช่วยให้เคมีมันไม่ทำลายเส้นผมมากจนเกินไปนะคะ เขาบอกวิธีใช้ว่าหลังสระเนี่ยให้ซับผมให้หมาด หลังจากนั้นก็ฉีดเจ้าตัว Leave on Aqua นะคะ ให้ทั่วผมโดยไม่ต้องล้างออกนะคะเพื่อนๆ ใช้ทุกครั้งก่อนการไดร์ผม หนีบผม แล้วก็ม้วนผม ซึ่งมันจะช่วยกันความร้อนได้นะ หรือจะใช้ฉีดก่อนทำเคมีก็ได้เช่นกันค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้เป็นประจำเพื่อสุขภาพผมที่ดีนะคะ แล้วก็ควรใช้ก่อนการไดร์ผมหนีบผมเหมือนม้วนผมเพื่อป้องกันความร้อน แล้วก็ใช้รองพื้นก่อนทำเคมี สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะ ขวดนี้นะคะมีปริมาณสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ราคาทั่วทั่วไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทนะคะ หาซื้อได้ตามพวก Shopee Lazada หรือว่าร้านทำสีผมทั่วๆไปร้านขายของทำผมนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่อยากแบบว่าต้องนั่งบำรุงมากหรือยุ่งยากแค่ฉีดก็จบ อ่า ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ก่อนทำเคมีก่อนที่จะ หนีบผมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าความร้อนนะคะในการรีดผมไดร์ผมมันก็ทำให้ผมเสียใช่ปะเราก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยมาช่วยกันความร้อนได้ด้วย แล้วก็หรือว่าแม้กระทั่งการแบบหยิบมาระหว่างการคิดว่าจะทำเคมีวันไหนไม่อยากให้ผมเสียก็สามารถนำมาใช้รองพื้นได้ด้วยนะคะ หรือว่าคนที่แบบ ฟอกผมมาอย่างชอบโชคโชนเนี่ยผมมันก็จะเสียใช่ปะก็จะใช้เจ้าตัวนี้บำรุงผมได้ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ KIKKY Review ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูได้นะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิกกี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ